สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอัปเดตไตรมาสกันต่อนะครับ โดยจะรวบยอดของวันพุธนะครับ รวมกับวันพฤหัสก่อนตลาดเปิดนะครับ ก็จะมีพวกPfizer CVS นะครับ Mastercard นะฮะ Qualcomm เนาะแล้วก็ novonordisk นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ หุ้นตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับ หุ้นตัวแรกนะเพื่อนๆก็เป็นหุ้นของ novonordisk นั่นเองนะครับ ใครเก็บหุ้นนี้กันบ้างนะครับสำหรับ novonordisk นะครับ ประกาศไตรมาสออกมาก็ถือว่าเอาชนะไปได้นะครับ ทั้ง EPS แล้วก็ Revenue เลยนะครับ และการเติบโตรายปีนะเพื่อนๆ โตมา 22.4% year over year นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ บทวิเคราะห์เชิงลึกของ novonordisk นะครับ Novo เนี่ยไตรมาสนี้เนี่ย Q1 ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอย่างที่บอกนะโต 22%เลยนะครับ และ Novo เองนะครับได้ออกมาปรับคาดการณ์ยอดขายขึ้นอีกนะครับ ว่าจะสามารถทำรายได้มากขึ้นอีกในไตรมาสถัดไปนะครับ ตัวของยาเบาหวานแล้วก็ยาลดน้ำหนักนะครับ ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็พุ่งแรงมากๆนะครับ ในส่วนของยา Wegovy เนี่ย ยอดนะครับโต 2 เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ในส่วนของยา Ozempic เนี่ยโตประมาณ 43% นะครับ และความต้องการของยาทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยยังมีสูงนะครับ โดยเฉพาะในอเมริกานะครับ และรวมถึงตลาดต่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากประกาศไตรมาสนะครับ หุ้น Pre-Market ติดลบเฉยเพื่อนๆครับ ติดลบไป 1.61% ครับ ต้องรอดูนะว่าตลาดเปิดแล้วเนี่ยตลาดจะรับรู้ และมีแรงซื้อกลับเข้ามาหรือเปล่านะครับ ทั้งๆที่ไตรมาสดีอะไรขนาดนี้นะครับ แต่หุ้นกลับปิดลบเฉยนะครับ ก็ แปลกใจเหมือนกันครับ เดาทางไม่ถูกเลย คิดว่าวันนี้น่าจะพุ่งแน่นอน แต่ไม่เป็นอย่างนั้นซะอย่างนั้นนะครับ เรามาดูหุ้นของ Novo หน่อยดีกว่านะครับว่าใครอยากจะเข้าเนี่ยเข้าที่ไม้เท่าไหร่ดีนะครับ สำหรับ Novo นะเพื่อนๆเนี่ยในระยะยาวก็เป็นขาขึ้นที่สวยงามมากเลยเพื่อนเราดูดิ สวยมากนะครับ ใครที่อยากจะเข้านะครับ ก็มีย่อลงมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ไปชนแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าจะรอนะเพื่อนๆรอที่ 118 นะครับ 102 นะครับ 93 นะครับ ประมาณ 3 ไม้สำหรับ novonordisk นะครับ หุ้นตัวถัดมานะเพื่อนๆก็คือหุ้นของ Qualcomm นั่นเองนะครับ Qualcomm ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เอาชนะไปได้ทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับ การเติบโตถึงแม้ว่าจะน้อยไปหน่อยนะครับ 1.3% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แต่ถือว่ายังโอเคนะครับ ยังทำรายได้เป็นบวกนะครับ ดีกว่าทำ รายได้ติดลบไปเนาะนะครับ อ่ะนะครับ เรามาดูรายได้ราย segment ของเขากันหน่อยดีกว่านะครับ ในส่วนของพวก handset นะครับที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์มือถือต่างๆนะครับ รวมถึงหน่วยประมวลผลในมือถือนะครับ ก็รวมอยู่ใน segment ของ handset นะครับ ก็การเติบโตรายไตรมาสเนี่ยอาจจะลดลงนะครับ แต่ว่าการเติบโตรายปีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของ Automotive นะครับ chipset ในพวกรถยนต์นะครับ เติบโตขึ้นครับทั้งรายไตรมาสแล้วก็รายปีนะครับ ในส่วนของอันที่เติบโตนะครับ ในไตรมาสนี้นะครับ ในเชิงของรายไตรมาสนะครับ ในส่วนของ chipset ในอุปกรณ์ IoT ต่างๆนะครับ แล้วก็การเติบโตรายปีเนี่ยก็ลบลงไปนะครับ อ่ะ Handset Revenue นะครับ drop ลงไปเล็กน้อยนะครับในไตรมาสนี้ ในส่วนของ Automotive Revenue นะครับโตขึ้นมานิดหน่อยนะครับ และในส่วนของ IoT นะครับก็โตขึ้นมาเยอะที่สุดเลยนะครับในไตรมาสนี้นะครับ หลังจากที่ประกาศไตรมาสออกมานะครับ Qualcomm ครับ Pre-market บวกรอไว้แล้วนะครับ 6 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเติบโตน้อยนะครับ แต่ว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะครับนักลงทุนชอบใจแล้วก็พากันเข้าเก็บนะครับ เออทำไม Novo ไม่บวกแบบนี้บ้างนะครับ Novo ก็ผลประกอบการออกจะดีนะครับ แต่กลายมาเก็บ Qualcomm เฉยนะครับ นักวิเคราะห์นักลงทุนต่างๆนะครับ เราไปดู Qualcomm กันหน่อยนะครับ ราคาหุ้น สำหรับ Qualcomm นะครับ ก็หลังจากที่เป็นขาขึ้นระยะยาวใหญ่ๆนะครับ ก็ ถ้าอยากจะเข้านะเพื่อนๆ แนวรับเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ แต่คิดว่า รอดีกว่าเพื่อนๆ อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่า ยังเลือกทางอยู่นะครับ อาจจะลงหรือจะขึ้นต่อได้นะครับ แต่คิดว่าน่าจะทะลุตรงนี้ไปได้หรือเปล่าครับ 6%วันนี้นะครับ ถ้าอยากจะรอให้เป็นไอเดียไว้นะครับ 150 135 127 นะครับสำหรับ Qualcomm นะครับ หุ้นตัวถัดมานะครับก็คือหุ้นของ Mastercard นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับให้ดูตรงนี้ก่อนเมื่อกี้สลับนะครับ Mastercard นะครับประกาศไตรมาสออกมาทำได้ดีนะเพื่อนๆ เติบโตทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับและรายปีเติบโตมา 11.4% year over year นั่นเองนะครับ ในส่วนของการใช้จ่ายเครือข่ายการใช้จ่ายนะครับเพิ่มขึ้น 7%นะครับ Gross Dollar Volume Growth นะครับเพิ่มขึ้น 10%นะครับแล้วก็ยอดการ ใช้จ่าย Volume ที่เป็นการรูดบัตรต่างประเทศนะครับก็เพิ่มขึ้น 18%นะครับทันทีที่ประกาศไตรมาสเมื่อวานหุ้นร่วงไปทันที 2%ก็แปลกใจเหมือนกันนะเพื่อนๆอาจจะมีที่มาที่ไปจากรายได้ราย segment หรือเปล่านะครับเราลองมาดูนะครับ ถ้าดู worldwide gross dollar นะเพื่อนๆก็โตลดลงนะครับนิดหน่อยนะครับ ยอดการใช้จ่าย transaction ทั่วโลกนะครับ ก็ถือว่าโตลดลงเช่นเดียวกันนะครับ และ cross border นะครับ การ ทำธุรกรรม นอกประเทศหรือว่าต่างประเทศนะครับ ก็ ถือว่า ทรงๆนะเพื่อนๆมีลดลงเช่นเดียวกันครับ สีส้มก็คือ สีส้มลดลงแต่สีฟ้าทรงๆนะครับ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ถูกเทขายในเมื่อวานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาของ Mastercard กันหน่อยนะครับว่า น่าเข้าแล้วหรือยังครับ เพื่อนๆนะครับ น่าจะลงมาถึงอีกนิดนึงครับ ถ้าใครอยากจะเข้านะครับ ก็ 431 เลยนะครับ 406 นะครับ ประมาณ 2 ไม้นะครับ ส่วนไม้ที่ 3 ให้ไว้เป็นไอเดีย อาจจะลงมายากหน่อยนะครับ ประมาณ 362 นะครับสำหรับ Mastercard นะครับ หุ้นตัวถัดมานะครับ ก็คือหุ้นของ Pfizer นั่นเองนะครับสำหรับ Pfizer เนี่ย ประกาศไตรมาสออกมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้ ต่อปีเนี่ยจะติดลบนะครับ นี่ติดลบไป 19.5 นะครับ แต่ในส่วนของ EPS แล้วก็ Revenue เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับ เอาชนะไปได้ทั้งคู่นะครับ ทันทีที่ประกาศไตรมาสเพื่อนๆ เมื่อวานหุ้นบวกไป 6.09% ครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆมันเดาใจค่อนข้างยากเลยนะครับสำหรับ หุ้นอเมริกานะฮะบางหุ้นเนี่ยก็ไม่ได้ผลประกอบการดีสักเท่าไหร่แต่ว่าหุ้นพุ่งนะฮะแต่บางหุ้นเนี่ยผลประกอบการดีมากเลยนะครับกลับร่วงซะอย่างนั้นนะครับ เรามาดูข่าวเกี่ยวกับ Pfizer นิดนึงนะครับ Pfizer เนี่ยเขาบอกว่า ยอดขายของวัคซีนแล้วก็ยาโควิดเนี่ยลดลงนะครับตามคาดเลยนะครับโดยยา คอมไมเรรินนะครับแล้วก็ แพ็กซ์โลวิดนะครับลดลงครับก็เป็นวัคซีนแล้วก็เป็นยาโควิดนะครับยอดขายของ Eliquis เนี่ยพุ่งขึ้นประมาณ 11% นะครับยา Eliquis เนี่ยเป็นยาที่เกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับเวลาเป็นโรคหัวใจเนี่ย หัวใจก็จะบีบตัวไปเลี้ยงสมองได้ยากนะครับทำให้เกิดลิ่มเลือดอะไรต่างๆยาตัวนี้ก็จะช่วยในการสลายลิ่มเลือดนั่นเองครับยอดขายของยาตัวนี้เนี่ยเพิ่มขึ้น 11% ก็ถือว่า เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับและทางบอร์ดบริหาร CEO เขาได้ออกมาบอกว่านะครับ Pfizer มีแผนนะครับในการปรับลดต้นทุนภายในนะครับได้ถึง 4,000 ล้านเหรียญดอลลาร์เลยนะครับก็คิดว่าในไตรมาสต่อไปนะครับไตรมาสที่2นะครับที่จะประกาศเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมหุ้น Pfizer พุ่ง 6% เมื่อวานนะครับเพราะว่า โมเมนตัมทิศทางของบริษัทเนี่ยเริ่มดีขึ้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่า ยาโควิดที่เป็นรายได้หลักของเขาจะ drop ลงไปเนาะแต่ก็มีรายได้อื่นเข้ามาทดแทนนะครับรวมถึงยาอีกหลายตัวเลยนะครับที่รอ FDA อยู่นะครับสำหรับอยู่ในกระบวนการของ Pfizer เนาะ ทีนี้เรามาดูราคา Pfizer หน่อยนะครับ หลังจากพุ่งเมื่อวาน นะครับ ก็เป็นแท่งขึ้นมาแล้วนะครับ ใครที่เก็บไม้นี้ทันนะครับ ก็น่าจะกำไรไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รอไม้เดิมเลยนะครับ ประมาณ 25 นะครับ หรือถ้าอยากจะได้ไม้ย่อยๆนะครับ 26 ก็เข้าได้นะครับ 26 25 นะครับ ประมาณ 2 ไม้นะครับ เพราะว่า Pfizer เนี่ยไหลเป็นน้ำตกเลยนะเพื่อนๆ เนี่ย ลงมายาวๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ลงมานะครับ ประมาณ โอ้โห ประมาณสิ้นปี 22 เพื่อนๆ เป็นขาลงมาโดยตลอดนะครับ ก็หวังสักวันนะว่า Pfizer เนี่ยจะขึ้นไปแตะราคาที่ 30 บาทให้ได้นะครับ จะมีวันนั้นหรือเปล่านะ ก็ต้องมารอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ หุ้นตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นหุ้นยาเช่นเดียวกันครับ กับหุ้น zoetis นะครับ zoetis ก็เป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับยาสัตว์นะครับ <coughs> ขออภัยนะเพื่อน ก็เป็นยาสัตว์นะครับที่ มีครบวงจรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการดูแลสัตว์ ยาสัตว์ ตรวจสุขภาพสัตว์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเอาชนะไตรมาสไปได้ทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นะครับ การเติบโตต่อปีเนี่ยโตขึ้นมา 10% year over year เลยนะเพื่อนๆ แม้ว่าราคาหุ้นจะร่วงมา หลายสัปดาห์ติดต่อกันนะครับ แต่บริษัทเนี่ยก็ยังทำกำไรได้ดีเหมือนเดิมนะครับ และหลังจากที่ประกาศไตรมาสไปนะเพื่อนๆ Pre-market บวกรอไปแล้วนะครับ ประมาณ 4.08% นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าจะ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับ เราไปดูที่ราคาหุ้นกันหน่อยดีกว่านะครับ ZTS นะครับ นะครับ ก็ rebound ขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปรีวิวที่ผมทำไปล่าสุดนะผมให้ไม้นี้ไว้นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าประมาณ 142 ครับ ซึ่งตอนนี้ไม่ทันแล้วเพื่อนๆ ก็เด้งขึ้นไปแล้วนะครับ และคิดว่าวันนี้น่าจะเด้งขึ้นไปชนแนวต้านน่าจะถึงนะครับ ใครที่อยากจะเข้าเก็บนะครับ ก็ไม้นี้เลยนะครับ 152 เนาะ แล้วก็อีกไม้หนึ่งก็คือเมื่อกี้ 142 นะครับ สำหรับ zoetis นะครับ หุ้นตัวต่อมานะเพื่อนๆ ก็เป็นหุ้นของ CVS นั่นเองนะครับ ก็หุ้นที่ทำเกี่ยวกับร้านขายยานะครับ ที่มีสาขาเยอะเป็นอันดับต้นๆของอเมริกาเลยนะครับ CVS นะครับ ประกาศไตรมาสออกมาเป็นไตรมาสแรกๆเลยนะเพื่อนๆที่พลาดไตรมาสนะครับ การเติบโตต่อปีถือว่ายังมีอยู่นะครับ เติบโต 3.7% year over year นะครับ แต่ว่าพลาดไปทั้ง EPS แล้วก็ Revenue นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ทันทีที่ประกาศไตรมาสเมื่อวานนะครับ หุ้นปิดลบไป 16.8% นะเพื่อนๆ ก็ถือว่าโอ้โห โดนกระหน่ำขายมากๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่ โอ้น่าเห็นใจ CVS เหมือนกันนะครับ นักลงทุน อะไรจะเกลียดหรือจะไม่ชอบใจ CVS ขนาดนั้นนะครับเรามาดูรายได้ราย sector กันดีกว่านะครับว่ามันแย่จริงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ Healthcare Benefit นะเพื่อนๆ การเติบโตรายไตรมาสเนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ดูเป็นกราฟดีกว่า การเติบโตรายไตรมาสถือว่ายังดีอยู่นะเพื่อนๆ ก็โตมาได้เยอะอยู่นะครับเนี่ย ในส่วนของ Healthcare Service อันนี้ drop นะครับ drop จริงนะครับ ในส่วนของ Pharmacy ก็คือร้านขายยานะครับ ก็ drop จริงนะครับ drop 2 sector นะครับ แล้วก็เพิ่มมา1 sector นะครับ ก็ทำให้นักลงทุนไม่ชอบใจเนาะ หลังจากที่โตมาตลอดนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ ตั้งแต่ปี 21 เนาะ โตมาตลอดนะ ไม่มีไตรมาสไหน drop เลยนะครับ และมา drop ไตรมาสนี้เพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนกันครับ โตมาตลอดนะครับ แล้วมา drop ไตรมาสนี้ นะครับ ก็เลยเกิดเป็นแรงเทขาย CVS ออกมานะครับเพื่อนๆ ใครที่รอเก็บหุ้นนี้อยู่นะครับ เป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีด้วยนะเพื่อนๆ ปันผลตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3.75% เลยนะครับ เกือบๆ 4% เลย เราไปดูราคากันหน่อยนะครับ นะเพื่อนๆ ไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับ เราจะเข้าไม้ไหนดีนะครับ เดี๋ยวดูโลเขาก่อนนะครับ อันนี้ถึงแล้วเนาะ รอไม้นี้เลยนะเพื่อนๆ โลตรงนี้นะครับ ประมาณ 51 นะครับ เพื่อนๆ ใครอยากจะเข้า CVS นะครับ ก็รอที่ 51 หรือจะเข้าราคาปัจจุบันก็สามารถเข้าได้ เพราะว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับ CVS นะครับ นะครับ ถ้าหลุดจาก 2 ราคานี้ก็น่าจะต้องรอก่อนนะเพื่อนๆ รอโมเมนตัมที่ดีนะครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะเพื่อนๆ หุ้นเคมีภัณฑ์นั่นเองนะครับ หุ้นที่ทำเคมีต่างๆ ก๊าซธรรมชาตินะครับ สารเคมีต่างๆ ที่ได้จากกระบวนการผลิต รวมถึงกระบวนการกลั่นอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็คือหุ้นของ Linde นั่นเองครับ อันดับ 1 ด้านเคมีภัณฑ์นะเพื่อนๆ หุ้น Linde เนี่ยหลังจากประกาศไตรมาสออกมานะครับ รายได้อยู่ที่ 8.1 billion เนาะ แล้วก็การเติบโตต่อปีเนี่ยติดลบไปนะครับ ก็เช่นเดียวกับหุ้นอันดับ2แล้วอย่าง APD นะครับ Air Product Chemical อันนั้นก็ติดลบเช่นเดียวกันนะครับ หุ้นนี้นะครับก็มีการปรับคาดการณ์ต่างๆนะครับ คิดว่าในไตรมาสถัดไปน่าจะฟื้นขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าไตรมาสนี้เนี่ยก็เอาเป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่จริงๆนะครับ หลังจากประกาศไตรมาสออกมานะครับ หุ้นปิดลบไปทันทีนะครับ เกือบ 4% เลยนะครับ ใครที่รอหุ้นนี้อยู่อยากจะเข้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันหน่อยดีกว่านะครับ ลินนะครับ สำหรับหุ้นลินนะครับลงมาถึงแน่นอนครับวันนี้ ใครอยากจะเข้าไม้นี้เลยเพื่อนๆ 434 นะครับ อีกไม้หนึ่งนะครับ 400 นะครับ แล้วก็ ไม้ล่างอาจจะลึกไปหน่อยนะครับ ประมาณ 351 นะครับสำหรับ Linde ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นเนาะที่เติบโตได้ดีเพื่อนๆลองดูกราฟนะ เนี่ย โตไหมโตเยอะมากนะครับ ถึงแม้ว่าระยะระหว่างทางเนี่ยจะมีพักฐานบ่อยนะครับ แต่ก็ยกโลขึ้นมาตลอดนะครับ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าเก็บมากๆนะครับ ในระยะยาวนะเพื่อนๆ เนี่ยบางที ยกโลตรงนี้อาจจะลงแล้วก็ไปต่อก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ใครที่ชอบหุ้นนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตไตรมาสสั้นๆนะครับ พร้อมจุดเข้าลงทุนเผื่อเพื่อนๆเนี่ยกำลังอยากหาข้อมูลของหุ้นเหล่านี้อยู่นะครับ อาจจะเป็นรายละเอียดที่ไม่ลึกมากนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะสามารถ บอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังแบบกระชับกระชับนะครับ ไว้หุ้นไหนที่เพื่อนๆเก็บกันเยอะนะครับและรวมถึงเป็นหุ้นที่อยู่ในกระแสนะหุ้นนั้นผมก็จะเจาะลึกให้เป็นพิเศษเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มี ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รวมถึงสามารถ support ช่องได้โดยการสมัครสมาชิกหรือ Super Thanks ก็ได้เช่นกันครับ ขอเพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ